สวัสดีครับ ผมบอยปืนจีนครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับเจ้าตัว kwc colt Python จุดสามห้าเจ็ด นะครับ ดูกันครับว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ พูดถึงหน้ากล่องมันก่อนนะครับ จะพูดถึงน้ำหนักของปืนว่าหนักเท่าไหร่นะครับเป็นระบบ co2 non blowback นะครับ ความยาว สองร้อยสามสิบห้ามิลลิเมตรความแรง หนึ่งจุดเจ็ด จูลเป็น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 โลหะ full metal นะครับ บรรจุ หก นัดนะครับ แล้วก็ เป็น magazine รุ่นนี้คือ magazine ของมันเขาเขาหมายถึงหมายถึงตัวปลอกมันนะฮะครับมาดูกันนะครับเปิดมาในกล่องมีอะไรบ้างมาเดี๋ยวมาเปิดดูกันซิในกล่องมีอะไรบ้างนะครับในกล่องก็จะมีคู่มือของเขานะครับปึ๊บนะครับคู่มือว่าจะมี สองจุดห้า นิ้ว สี่ นิ้ว แล้วก็ตัว หก นิ้ว ตัวที่เรารีวิวเป็นตัว สี่ นิ้วนะครับอ่ามาดูกันต่อนะครับอ่าแล้วก็จะมีแคตตาล็อกของมันนะเป็นแผ่นเดียวอย่างเงี้ยอาจจะมีอะไรบ้างพูดถึงว่า kwc เขามีรุ่นนั้นรุ่นนี้ซึ่งจริงๆแล้วนะครับในปืนจีนเนี่ย ผมว่าจับเจ้าตัวนี้ใส่ไว้ในกล่องด้วยก็ดีนะครับในกล่องมีอะไรบ้างมามาดูกันในกล่องมีอะไรบ้างหลายคนสงสัยมากเลยนะครับในกล่องก็จะมีตัวปืนนะครับตัวปืนนะครับ อ่าตัวนี้สี่นิ้วนะครับ ในกล่องก็จะตัวเจ้าตัวปืนเนี่ยก็จะมีการยิงลาย Colt Python สามห้าเจ็ดนะครับแล้วก็มีโลโก้โค้นะครับนี่ประมาณอย่างนี้นะครับตัวนี้เป็นตัว full marking จะมีตัวธรรมดากับตัว full marking นะครับแล้วก็จะมีปลอกทั้งหมดหกปลอกนี่นะครับ มีลูกกระสุนทดสอบนะครับมีไอ้ตัวหกเหลี่ยมนี้แล้วก็จะมี speed loader นะครับอยู่นี่นะครับ มาดูกันครับเจ้าตัวปืนเนี่ย โครงสร้างจะเป็นโลหะเกือบทั้งตัวน้ำหนักค่อนข้างดีนะครับ ระบบก็คือจะใส่แก๊สที่ตรงด้านท้ายนี่ครับก็คือจะคายใช้หกเหลี่ยมคลายตัวนี้ออกแล้วเอาแก๊สหลอดเป็น co2 นะครับหลอดใส่เข้าไปแล้วขัดขันกลับนะครับ ลูกกระสุนบรรจุที่ปลอกอันนี้คงไม่ต้องทำให้ดูนะถ้าใครสงสัยเราไปดูรีวิวเก่าของพวกวินกันก็ได้คล้ายๆกันนะครับนี่จะสามารถอ่าถอดมาได้อย่างนี้นะถอดโม่มาแล้วก็ปิดโม่ได้นะครับ
เข้าที่ เข้าที่
ปึ๊บปิดโม่ได้อย่างนี้
เข้าที่นกมาแล้วจับนก
นะครับ จากที่ผมเคยบอกวิธีใส่ปิดโม่นะครับให้เอานิ้วชี้นะครับสอดเข้าไปแล้วกดเจ้าตัวตัวนี้ตัวนี้นะฮะตัวนี้กดเข้าไปก่อนนะครับนิ้วโป้งดันโม่เข้ามาปึ๊บนะปึ๊บมันจะเข้าได้โอเคไหมมันจะเข้าง่ายขึ้นนะครับเจ้าตัวนี้จุดเด่นของมันคือเป็นโลหะเกือบทั้งตัว มีตัวนี้จะมี safe มาให้ด้วยให้ดูนี่ safe อยู่นี่เห็นไหมฮะจะอยู่ด้านหลังนี่นะครับเห็นนะจะมีด้านหลังนี่นะครับเราแค่ดันกลับเข้าไปตรง ด้านถอยหลังก็คือ safe อ่า fire นะครับดันขึ้นไปข้างหน้าจะเป็น safe เห็นไหมจะขึ้นเป็นตัว S เห็นไหม โอเคไหมก็จะมีระระบบมันก็ปลอดภัยในระดับหนึ่งพอเข้า safe ปุ๊บจะไม่สามารถเหนี่ยวไกได้เห็นไหม เห็นไหมปุ๊บนะครับอ่าดันออกเป็น fire โอเคนะก็อันนี้จะไม่ค่อยเหมือนจริงเท่าไหร่แต่ว่าก็โอเคจะเป็นเป็นตัวที่ค่อนข้างทำให้ปลอดภัยขึ้นนะครับความเร็วที่วัดได้นะครับ ในการวัดเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาตกใจมากครับเพราะว่าไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้วิ่งอยู่ สี่ร้อยแปดสิบถึงสี่ร้อยเก้าสิบ ฟุตต่อวินาทีนะอันนี้วัดวัดด้วยแก๊ส co2 ของ M-Top นะครับก็โอเคอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ ลูก M-Top ศูนย์จุดสอง กรัมในการทดสอบนะครับโอเค เราไปดูในการทดสอบเลยว่าความแม่นยำเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยครับ เป็นยังไงบ้างกับการทดสอบนะครับเเรายิงกันที่ สิบห้า เมตรบังเอิญวันนี้เรามาเรามาได้ไกลขึ้นไงพื้นที่พื้นที่บ้านกว้างขึ้นก็ยิงมากขึ้นนะครับก็คงได้สุดประมาณนี้นะ สิบห้า เมตรเป้าขนาดกระป๋องน้ำอัดลมนะครับอย่างที่เห็นโอเคไหม มีพลาดบ้างยอมรับว่ามีการพลาดบ้างนะครับมันมันอย่าอย่าลืมว่ามันเป็นลูกโม่นะครับถึงแม้จะยิงอย่าง single action ก็ตามนะครับคือระบบท่อระบบ hop มันมันไม่ได้ต่อเนื่องกันไงมันจะมีช่วงปลอกเว้นไว้ที่โม่ถูกไหมปึ๊บแล้วตรงนี้ก็จะมีข้อต่อช่วงนี้แหละครับที่ที่ที่ hop มันปรับไม่ได้ไงก็ได้อย่างที่เห็นโอเคไหมถ้ารับได้ก็ผมก็จัดว่าโอเคอยู่ในเกณฑ์ดีอย่าลืมนะครับว่านี่ สี่จุดห้า นิ้วไม่ใช่ สองจุดห้า สองจุดห้า ของวินกันอ่ะอ่าก็พอได้แต่นี้สี่นิ้วมันขึ้นในระดับหนึ่งเดี๋ยวใจเย็นครับเดี๋ยวจะลองแปดนิ้วให้ว่าแปดนิ้ว ระยะมากขึ้นจะเป็นยังไงนะครับโอเคขอบคุณทุกท่านที่รับชมในการทดสอบของเรานะครับคลิปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีสปอนเซอร์นะครับขอบคุณเจรัสของผมสำหรับแก๊สและก็ลูกกระสุนในการทดสอบดีๆนะครับนี่นี่ลูกเราใช้ลูก M-Top ศูนย์จุดสอง กรัมในการทดสอบนะครับผมบอกเลยว่าโอเคใช้ได้ครับโอเคครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ